เลิกแล้วนะครับผมแต่อันนี้คลิปมันจะสั้นไปนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะแต่ถ้าใครที่เล่นแล้วได้กำไรนะผมแนะนำไม่ควรเล่นต่อนะคนดูแนะนำให้ถอนเลยนะครับ มันจะดีกว่านะครับผมแล้วถ้าอยากเล่นแบบว่าค่อยฝากเข้ามาเล่นละกันนะฮะอีกรอบนะครับผม เหมือนเราเก็บกำไรไว้อะ แล้วยังไงคนดูโอเค เงินรางวัลก้อนโตไปดินะครับผมเบาๆนะครับผมส่วนใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะฮะคนดู สวยๆเลยนะครับบอกไว้เลยคน
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมปาร์ตี้ร้อนนะครับผมร้อนแรงสุดเหวี่ยงนั่นเองนะครับผมคนดูก็มาดูนะครับเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปดูกัน let's go baby นะครับผมมาดูมา ทุนสามร้อยในวันนี้นะเบสิบยาวๆเลยนะครับผมวัดดวงนะฮะคนดูแต่ว่าล่าสุด ยังไม่มาเลยหายไปห้าสิบบาทแล้วนะครับผม <laughs> เอาเรื่อยๆชิวๆนะครับผมเพิ่งเริ่มนะฮะ ลองวัดดูสักตั้งหนึ่งสำหรับเกมนี้ ขอดูหน่อยเถอะขอดูหน่อยเถอะเพื่อน จะจ่ายสวยแค่ไหนนะครับผมนะผู้ชม มาแล้วหรือเปล่า มาบืบบัมซัมเบ้กันไป มาแล้วนะครับผมฟีเจอร์ดีเจนะครับผม แล้วดอกนี้อู้สามพันท่านผู้ชมว้าว โคตรสวยนะครับผมดอกนี้ยังไง ฟีเจอร์วายนะครับผมดูแล้วยังไงโบะสวย โบะ สวย เรียบร้อยนะครับผมฟีเจอร์โบนัสเกมนะฮะคนดูก็ ไปดูกันว่าจะจ่ายสักเท่าไหร่นะครับผมดู ขอเยอะๆหน่อยละกันนะครับผมท่านผู้ชมแต่ ต้นเกมได้ สามพัน นี่ก็ถือว่าเฟี้ยวนะถ้าเป็นผมนะเลิกแล้วนะครับผมแต่อันนี้ คลิปมันจะสั้นไปนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะแต่ถ้าใครที่เล่นแล้วได้กำไรนะผมแนะนำไม่ควรเล่นต่อนะคนดูแนะนำให้ถอนเลยนะครับ มันจะดีกว่านะครับผมแล้วถ้าอยากเล่นแบบว่าค่อยฝากเข้ามาเล่นละกันนะฮะอีกรอบนะครับผม เหมือนเราเก็บกำไรไว้อะ แล้วยังไงคนดู โอเค เงินรางวัลก้อนโตไปดินะครับผมเบาๆนะครับผม ส่วนใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะฮะคนดู สวยๆเลยนะครับ บอกไว้เลยคนดูนะฮะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับผมท่านผู้ชม แล้วยังไงครับคนดู ไหลโคตรดีต้นเกมไม่เอาอะไรเลยอะ ต้นเกมคือแบบไม่เอาอะไรเลยอะ มาคนดูอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกห้าตัวเท่านั้น ห้าตัวเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชม ไม่รู้จะได้หรือเปล่า โอเค เยอะกว่าห้าคนดูฟีเจอร์โบนัสนะฮะ มาครับผมจะได้เท่าไหร่ โบบะไปห้าสิบบาทก่อนเลย เคด้วยสี่ตัว คูณสี่แล้วนะครับผม โอ้โหลายนี้สวยๆ ลายนี้สวยๆครับคนดู คูณสี่ว้ายสองพัน เบาๆไปก่อนดีคนดูตัวแพงซะด้วยนะฮะ ไหลโคตรดี คูณน้อยแต่ร้อยนะจ๊ะอย่างงี้อ่ะคนดู โอ้โห สวยจัด แล้วถ้าได้ไหลไหลยาวด้วยดิ เกมเนี้ย ไหลน่ากลัวจัดคนดูรอดูเลย แล้วคูณผมเจ็ดแล้วด้วย ว้ายสามสิบห้าวัตต์เจี๊ยบ <laughs> โอ้โห วายมา เน้นเน้นเนื้อเนื้อคนดู ชิวไปนะครับผมกำไรเราได้แล้วนะครับผม ปาร์ตี้ร้อน ร้อนจริงคนดูตอนเนี้ย ร้อนแรงอ่ะคนดู มีไฟจัดเลย แล้วมันมีไฟด้วยดิคนดูอย่างเงี้ย แล้วมันสูดจัด สามพันสามร้อยหกสิบหก บาทนะครับผมท่านผู้ชม ก็ถือว่าได้กำไรเยอะพอสมควรนะสำหรับเกมนี้ไม่ใช่เยอะพอสมควรอีกก็เยอะมากเลยแหละ เกือบหมื่นนะคนดูตอนนี้ หกพันเก้าร้อย นะ เออ เกือบ เจ็ดพัน นะคนดู ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ปาร์ตี้ร้อนก็ทำอะไรได้นะครับผมคนดูใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.